แต่งงานกับภรรยา
เอ๊ะ ตะกุกตะกักฮะ
กูจะ
มีพิรุธด้วยเหรอ
มอง
เอ๊ะ
นิ่งไว้นิ่งไว้
นิ่งไว้
อย่าให้คนอื่นจับได้ให้เมียจับได้คนเดียวพอให้เมียจับได้คนเดียวพอ
เดินทาง พี่นิ่งอยู่แล้วอีหนู
เอ๊ะกูพูดไม่รู้เรื่องแล้วนี่
เดี๋ยวสิกูจะเล่าให้ฟังได้ไง
เดี๋ยว เจ้าจ๋า
พระเจ้าค่ะ
ตัวจริง
มึงตัวปลอม
มึงอะปลอม
มึงมาปลอมกูจริง
มึงจริงเปล่า
ทำไมอ่ะ
ตัวจริงต้องมีตะเกียบ
เกี่ยวอะไรกูไม่รู้
แดกซ่อมไม่เป็นเลย
กูจะกินซ่อมแต่เมียกูเขาจะกินตะเกียบ
เออ
กูต้องไปหาตามห้องดูหน้าตึงเนี่ยหน้าตึงเป็นตีนแล้วน่ะ ฮะมึงมึงมึง
ถึงหน้าจะเหมือนตีนแต่ก็ไม่ใช่ตีนที่หน้าเดินเพ่นพ่านเหมือนมึงนะ
กูตรวจ
ดูตัวอะไรทุกคนเขาตรวจ
ตรวจอะไร
ตรวจสองสามรอบไม่ได้ด้วยไอ้นี่ต้องตรวจแปด การเรียนเชิญคุณศรรามเนกล่ะ
เฮ้ย
นอนไปแล้วคุณศรรามนี่ก็รออยู่ไม่มาติดรางวัลสักทีคุณศรราม
คุณสอน
ใครอุ้ยไม่มาหรอก
ทำไมอ่ะ
ขี้เหนียว
รีบรถเถอะเดี๋ยวตกหัวทิ่มเลยเดี๋ยวตกหัวทิ่มเลย
เขานี่เป็นคนจัดงาน
เออ
การเรียนเชิญ คุณศรรามเนกล่ะ
เฮ้ย
นอนไปแล้วคุณศรราม
คุณศรรามหลับแล้วเจ้าภาพอ่ะ
ดีนะเขาจ่ายตังค์มาแล้ว
เออ เขาหลับไปแล้ว
คนนี้ครับ
นี่ก็รออยู่ไม่มาติดรางวัลสักทีคุณศรราม
ใครอุ้ยไม่มาหรอก
ทำไมอ่ะ
ขี้เหนียว
รู้ได้ยังไง
เรียกแอบดูอ่ะ
ผมด่าเจ้าภาพนะผมว่าเจ้าภาพนะ
แล้วมึงไปว่าเจ้าภาพได้ยังไงเล่า
ไอ้ขี้เหนียว
นะ
รีบรถเถอะเดี๋ยวตกหัวทิ่มเลย
ไปเคืองอะไรเขาล่ะ
เขาเป็นห่วงเจ้าภาพไงหัวหน้า
ไม่ต้องห่วงเขาหลับไปแล้ว ประตูลิเกจ่ายแล้วกลับไปเถอะ ถึงไหนแล้ววะ
ถึงบึงกาฬ
นี่เขาว่าคุณศรรามเดินกลับอยุธยาแล้วรู้ป่ะ
หมด
ไม่มีทาง
คุณตลับน่าจะหมด
ขอให้คุณศรรามขากลับโดนงูเห่าแดกได้ เข้ามาเปลี่ยวอะ
เออสิบกว่าโลเอง
เขาผู้นี้คือจักรพรรดิราชเหยียบที่ไหน ประเทศนั้นจะอุดมสมบูรณ์
ถูก
ล่าสุดไม่เหยียบบึงโขงหลง ทำให้ทุกคนมีรอยยิ้ม ทำให้ทุกคนมีความสุข ไม่ใช่เพราะเขาเหรอ เขานี่แน่ ที่เป็นคนพาชาวคณะเที่ยวกะลี
มึงนี่เลวจริงๆ
ฮะ
เขาจะเข้าใจกันผิดมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
เที่ยวซื้อบะหมี่
เออไปซื้อบะหมี่
เนี่ย
มึงนี่พูดไปเรื่อยเปื่อย
และทำคนกดฉากแข็ง <laughs> ตาแข็งไง
ล่าสุดครับ ลีหมดบึงโขงหลงไปแล้ว กราบเรียนเชิญชื่ออะไรนะ
ธรรมราชา
ธรรมดาลาลี
ไอ้ ไม่เป็นลาลีอะไรหรอกไม่เกี่ยวกับลี
ชื่ออะไร
ธรรมราชา
ธรรมจ๋าหลา
ไอ้ธรรมราชา
ธรรมหมาหลา
เฮ้ย
ไปลบไปรำคาญว่ะ
เรียกยากตรงไหนเนี่ย
มันเรียกยากนี่แหละ
ธรรมราชาธรรมราชา
ธรรมปูนา
แหม อ่ะพ่อฝากลูกสาวพ่อดูแลด้วยลูกนะ
ข้าพเจ้าสิงหราชราชา
ให้รักกัน
ขอยกเลิกการแต่งงานบัดเดี๋ยวนี้
เขาเป็นใครเนี่ยทำมาห้วยหินแหบ
เฮ้ย ธรรมราชา
พูดดี
เอ้า สาย นี่ตอนนี้พิธีกำลังเริ่มแล้วมามามาขึ้นมาลดน้ำสังให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวก่อนเร็ว
เราคงจะขึ้นไปรดน้ำสังไม่ได้หรอกเพราะว่า เจ้าบ่าวที่อยู่ตรงนั้นคือตัวปลอม
อย่าไปช่วงน้องทำมาเขาสามวัน
เฮ้ย ธรรมราชา
เรียกยาก ถ้าไม่ใครกันน่ะ
เรามีนามว่าสิงหราชราชา
นั่นล่ะ นู่นน่ะ ใครนะ
ยาทรงธรรม
ยืนเป็นสีขาวตาเด็กสมบูรณ์เลย น้องคนโปรดนี่ก็ เพื่อนพูดอะไรอ่ะ
ๆเห็นใจเขาหน่อยเมียไม่ให้เขาออกไปเลย
ทำไมล่ะ
จะไปเซเว่นให้ได้เลยเมื่อคืนเนี่ย ทะเลาะกับเมีย
ตอนแล้ว
โอ้โหว่ายว่าย
ไม่ไปดีแล้วพี่บอยอย่าไปเลยเมื่อคืนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ข้าไปมาแล้ว
เป็นไง
เจอเมียแกนั่งอยู่
อ้าว
เขาไปนั่งรอไง
นั่งอยู่หน้าหน้าหน้ารีสอร์ท ทำไมล่ะเมื่อคืนเมียใช้ทำอะไรไงมึงอะ
อะไรวะ
ไปกับใครเขาไม่ได้ไง โซ่บิ๊กไม่ได้บิ๊กเขาเดินเป็นยามเลยมัน
เออเหรอ
ยาม
หาตะเกียบ
เขาเช็ครถรถในรีสอร์ทมันเยอะเขาก็ต้องรอดูว่ารถคันไหนเป็นยังไงออกเข้าออกยังไง
ไอ้ห่าเขาไม่น่าชื่อนะน้องบิ๊กอเนกลาภอ่ะ
น่าชื่ออะไร
เขาน่าชื่อพระเอกยามวิการ ยามวิการอเนกลาภ
แล้วโทรหากูมาถามตะเกียบอยู่ไหน แล้วโทรหากู
ทำไมเขาแดกซ่อมไม่เป็น
เออ เออใช้มือเอาก็ได้
กินซ่อมไม่เป็นต้องกินอ่ะทุกคนอยู่ในความสงบ
อืม
บัดนี้ผัวเมียทะเลาะข้างฉาก
เดี๋ยวเขาคุยกันคุยกัน
คุยกัน สาธุเจ้าปู่ขอบุญบารมีให้ผัวเมียเขาเลิกทะเลาะกันเถอะ
เออ นี่แล้วปีหน้ามาเล่นจะเหลือลิเกกี่ตัววะเนี่ย
อ้าวแล้วเรื่องไอ้คนนี้หายไปไหน
ถามเขาสิ
มาทำอะไรเนี่ย
ยอด
เราจะมายกเลิกการแต่งงาน
นึกว่ามาหาตะเกียบ
ว่างไหม
ไม่ว่าง
นึกว่าว่าง
เออ
ไม่ว่าง
มือถ้าว่างก็ไปเอาตะเกียบให้หน่อย
กูไม่รู้เรื่อง
อะไรจะเอาอะไรมาแบมือ
นี่มึงเป็นใครเนี่ย
ไอ้ ยามวิการอะไรวะ
ไม่ใช่รัชดารัชดา
รัชดา
มึงรัชดาเหรอแสดงว่ามึงก็คือตัวปลอมเหมือนกัน
ครับ ตัวจริงเนี่ย
มึงมีหลักฐานหรือเปล่า
นี่มา
มา ถ้าหลักฐานเป็นของปลอมมึงตายแน่
<laughs> ยอมตายอยู่มาสามคืนแล้วให้กูตายเถอะ
หลักฐานของจริง แต่ว่ามึงคือตัวปลอมนี่หว่า
ของจริงยังไง
ทำไมอ่ะ
มันอ่านว่าอะไร เขียนเองไม่ใช่เหรอ
กูเขียนเองแต่กูลืมไปแล้วแต่ว่านี่คือหลักฐานของจริง
มันเอง ไม่เชื่อหรอก
เฮ้ยมึงคือตัวปลอมแต่งงานไม่ได้
ตัวจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวสหายมันจะมาตัวปลอมยังไงนี่ตัวจริงถ้าหากว่าบอกว่านี่ตัวปลอมแล้วไหนล่ะตัวจริง
ข้าพเจ้าคือพานุวัตรตัวจริงพระเจ้าค่ะ แต่พ่อ พระเจ้าอาเฮ้ยเดี๋ยวผมคือพานุวัตรตัวจริง คนไหนคือพานุวัตรกับรัชดามาแต่งงานพระเจ้าค่ะ
นี่ไง
ไปไป
พานุวัฒน์รัชดาอยู่นี่
พี่ฟ้านะคะ
โอ้โห โอ้พระคุณเอ้ยหน้าตาก็ดีไม่น่าเลยไอ้สองคนนี้เป็นตัวปลอมพระเจ้าค่ะ
ตัวจริง
มึงตัวปลอม
มึงอะปลอม
มึงมาปลอมกูจริง
มึงจริงเปล่า
ทำไมอ่ะ
ตัวจริงต้องมีตะเกียบ
เขาเก็บอะไร
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตะเกียบอะไร
เขาเก็บอะไรกูไม่รู้
อ้าวยิ้มทำไม
กลัวตัวจริง
ปลอม
ปลอมยังไงมึงอะปลอมมึงปลอมตัวมา
ทำไม
จริง
แดกส้มไม่เป็นเลย
กูจะกินส้มแต่เมียกูเขาจะกินตะเกียบ
เออ
กูเลยต้องไปหาตามห้อง
มึงขับกลับไปสกลไปหาตะเกียบเลยเหรอ
ก็ที่นี่ไม่มีใช่ไหมเป็นหมดอ่ะ
ใช้เวลานานตามใจเมียซะด้วย <laughs>
มึงตัวปลอมยอมรับมา
ตัวจริง
มึงดูตัวจริงอะไรมึงน่ะดูหน้าตึงเนี่ยหน้าตึงเป็นตีนแล้วน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะมึงมึงมึง
ถึงหน้าจะเหมือนตีนแต่ก็ไม่ใช่ตีนที่หน้าเดินเพ่นพ่านเหมือนมึงนะ
กูตรวจ
ดูตัวอะไร แหมอ๋อทุกคนเขาตรวจ
ตรวจอะไร
ตรวจสองสามรอบไม่ได้ด้วยไอ้นี่ต้องตรวจแปด
ตรวจแปดก็
ตรวจ
เฮ้ย
เออ
มันตรวจเก้าไม่ได้เหรอ
มันมันตรวจแปดเลขรวย
เฮ้ย่ามาอยู่กับครอบครัวกูไปดูแลเมียมึงเลย
อยู่ด้วยกันตลอดแกหลับ
เราไง
ข้าอยู่กับเมียข้าตลอด อ่ะถ้าข้าไม่อยู่กับมันมันจะร้องเหรอเบลช่วยเบลช่วย
นี่วนไปเรื่องช่วยอีกแล้ว ซอยนั้นหนาเนี่ย
มึงตัวปลอม
เดี๋ยวมาตัวปลอมยังไงอะคือฆาตกรเลยเหรอ
ตัวจริง
ขอเดชะ
ตัวจริงตัวจริง
กระหม่อมฉันระหว่างจะเดินทางมาแต่งงานกับอารยา
เอ๊ะเอ๊ะตะกุกตะกักฮะ
กูจะพูดเนี่ยมึง
ให้เขาพูดก่อน
แม่งมีพิรุธด้วยเหรอ
กระหม่อมกระหม่อม
แม่ อ่ะ
กระหม่อม
เออเห็นไหม
มึงอย่าลนเลยนิ่งๆไว้
นิ่งไว้นิ่งไว้
นิ่งไว้ เออ
กระหม่อมฉันจะเดินทาง
อย่าให้คนอื่นจับได้ให้เมียจับได้เดี๋ยวพอ
ที่ อยู่แล้วอีหนู ใจเย็นดิ
เดี๋ยวเธอแล้วคืนนี้พอมีปัญหากันกลับไปเดี๋ยวคนนั้นบิ๊กช่วยบิ๊กช่วย
เดี๋ยวต้องมีปากอีก
เขาเป็นคนภาคกลาง
กระหม่อมฉันเนี่ยระหว่างเดินทางมาแต่งงานมีคนลอบฆ่า และกระหม่อมฉันเนี่ยมีคนมาช่วยเอาไว้แต่คนร้ายเนี่ย มันมันเอาเสื้อผ้า
เดี๋ยว
เสื้อผ้ามันเอาเสื้อผ้าพี่มา
มานี่เลยกูพูดไม่รู้เรื่องนะมานี่
เดี๋ยวสิจะเล่าให้ฟังได้ไง
เดี๋ยว เจ้าจ๋า นี่นะพวกตัวจริง
ไอ้ตัวปลอม
เดี๋ยวไหน จะเอายังไงจะเที่ยงคืนแล้วมึงจะเลิกไหม ฮะ
มันเอาเสื้อผ้าเรามาไงแล้วแอบอ้างมันเป็นฆาตกรพระเจ้าค่ะ
กระหม่อมท่านตัวจริงพระยาค่ะองค์ธรรมภูลังกา
เจ้า
แอบธรรมราชาลูกตัวจริงใช่
ตัวจริงตัวจริง
เจ้าจ๋าเดี๋ยวเดี๋ยวไหนฉันขอดูหน้าไอ้ฆาตกรใจร้ายใจดำที่มันจะฆ่าพวกฉันไหนไอ้คนไหนวะ
ไหม มั่นใจนะ
ตัวจริงมั่นใจแน่นอนพระยาค่ะ
แน่นอน
นั่นเลย
เชื่อเจ้า
เฮ้ย
ฮะ
อ้าวพี่กระถิน
เฮ้ย
ว่ายังไงไรมา
นี่ โอ้มาไงถึงนี้ตามหาฉันเจอได้ไงเนี่ยโอ้พี่นี่เก่งเก่งหรือมาเป็นนี่โอพา
โอ้โห นี่
เฮ้ย
นุวัฒน์เป็นเจ้า
โอ้แต่งตัวล่อเลยเว้ย
แล้วฉันก็มีบอกกุ้งด้วย นี่นี่ไอ้ทิ้งไอ้ทิ้ง
อ้าว
อ้าว
ดีใจเนี่ยมันยิ้มล่าเลย
เอออ๋อช่วยอ๋อช่วย
เฮ้ย ลามมาบ้านเขาได้ไง
อะไร ออสไหน เรื่องของมันปล่อยให้ร้องไปทั้งมัน
จะร้องทำไม
มึงบอย
นี่ไงพี่กระถินเนี่ย
มึงบอยกูอยู่นิ่งๆมึงวิ่งแนบไปคนเดียวเลย
ไอ้ที
อ่ะทำไมอ่ะ
ไพ่เขาจับได้หมดแล้ว
เอ้า
คือเรื่องเป็นอย่างนี้
เฮ้ย เฮ้ย
มึงปลอมตัวเหรอ
เฮ้ย
ฮะ
อะไรวะ
มึงปลอมตัวเปล่า
เฮ้ยรัชดา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปล่าพี่
มึงปลอมตัวกูไปเปล่า
เฮ้ย
ผมเองผมเอง
ค่อยๆคุยกัน
มึงเองเหรอ
เฮ้ยมันล้วงอะไรอ่ะ
ขอโทษ
ค่อยๆคุยกันพี่ ย่า
กางเกงมึง
โถ่เอ้ยตกใจเลย
ทำไมแล้วมันใส่ไม่ได้ไง
ใส่ไม่ได้
มันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ได้มันเล็กมึงมันเล็กจัด
อืมหางกามาก
เดี๋ยวข้างหลัง มึงให้กูไปช่วยเมียกู
ไม่เป็นไรกูช่วยมันอยู่
ไม่รู้จักได้ยังไงเนี่ย
คือ ฉันอธิบายได้จ้ะ
พ่อจ้าใจเย็นก็
มันเป็นฆาตกรนะ
เจ้าใจเย็นๆจ้าไอ้ซ่องคนเนี้ยมันเป็นน้องชายฉันเองจ้าพ่อ
ได้
ฮะ
จ้า
ใช่น้องชายแท้ๆเลย
มันเป็นคน
แล้วจะมาฆ่าเรื่องอะไรอ่ะ
เปล่าเปล่า
เรื่องเป็นไง
ฉัน ไม่ใช่ฆาตกรคือว่าฉันสองคนจะไปตัดฟืนไปกลับไปทิ้งนั่นแหละแล้วบังเอิญได้ยินเสียงร้องแบบเสียงคนไล่ฟันกันฉันก็เลยมาดูแล้วก็ไล่ไอ้พวกคนร้ายไปแต่ว่าเนี้ยเจ้าเนี่ยเขาโดนฟันแล้วก็นอนสลบอยู่สองคน
บอกมัน
แล้ว
ใช่ไหม
ทำไมไม่ช่วยเขาล่ะ
ก็จะช่วยแล้วล่ะแต่ไอ้ไอ้ทิ้งนั่นแหละ ความคิดมันมันมันบอกว่ามึงปลอมตัวเลยเป็น
โอ้
องค์พานุวัฒน์เดี๋ยวมันจะปลอมเป็นรัชดาเองเนี่ยพอมึงเข้ามาในเมืองนะมึงจะได้มีบ่อกุ้งนะกูก็จะได้มีเป็ดด้วยเฮ้ยมึงทำเลยเชื่อกูดีแน่นอนถ้ามึงไม่ทำนะมึงตัดเพื่อนกับกูไปเลย
เออ
ตัดเพื่อนเลย
ก็เลยต้องทำนั่นแหละ ก็มีมันเป็นเพื่อนคนเดียวนั่นแหละ
เดือน แบงค์ช่วยแบงค์ช่วย
ไหนไหน
ให้ที่คบได้ไหมล่ะ
ทำไม
ฉันไม่ได้คือฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่าเขาฉันไม่ได้เป็นคนฆ่าฉันแค่จะเอาตังค์
แล้วใคร
เอ้า
แต่ไอ้คนที่มันจะฆ่าเนี่ยมันอยู่ในนี้มันเป็นฆาตกร
อยู่ในนี้ด้วยเหรอ
ไอ้ฆาตกรมันก็คือไอ้คนกลุ่มนี้
นี่แหละ
เฮ้ย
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 นี่แหละพวกนี้เลย
มึงจะมากล่าวหากูไม่ได้ถ้ามึงไม่มีหลักฐาน
เรื่องจริงอ่ะ
มึงเป็นตัวปลอมอย่ามาพานสิเว้ย
ก็เราคุยกันอยู่
กับพี่ฆาตกรน่ะ
มึงเป็นตัวปลอมอย่ามาพานเรื่องนี้
รู้ได้ยังไง
ไอ้มันเดี่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หนุ่ม
หลักฐาน
ถ้าไม่มีหลักฐานก็ไปกล่าวหาเขาไม่ได้
เออหลักฐาน
หลักฐานไม่มี
ในเมื่อทุกคนไม่มีหลักฐานแต่เก้าของฉันมีพี่ค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้บึ้ง
เฮ้ยกระเวก หลักฐานด้วย
ซ้อมมาพูดคำนี้โดยเฉพาะเลย
มึงพูดกับเขาทำไมเนี่ย
พระราชครู ท่านสั่งให้พวกกองโจรไปดักฆ่าพานุวัฒน์อย่างนั้นเหรอฐานจับตัวมันเฮ้ยบาบา
เฮ้ยนั่น หลักฐานจับเลยจับตัวเลยค่ะ
อารยา
จะไป
อารยา
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
พนุ
เจ้า
อารยา
ผู้หญิงโดนจับตัวไปแล้ว
อารยา
อารยา